อยากได้ก็ไปสวนครัว กินอะไรก็ไม่ต้องกลัว กินอะไรก็ไม่ต้องกลัว
เสนอเมนูแกงผักเฮือกนะคะ ทางเหนือเขาเรียกว่าผักเฮือก แต่ที่แพร่ เรียกผักเฮือกคือกอไก่นะคะ มันจะมีกอไก่กับดอเด็กสะกด ผักนี้จะมีรสชาติของเขาก็จะมีเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวตรงไอ้แดงๆเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ชอบเปรี้ยวมากเราก็เอาแดงๆออกมั่ง ถ้าชอบเปรี้ยวก็ให้เขาติดอยู่ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็เอาออกหมดเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เครื่องปรุงของเขาก็มีข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็เกลือค่ะเอามาโขกอะค่ะโขกโขกใส่กันแล้วก็ถ้ามีรากผักชีก็ใส่รากผักชีไปไหนก็ได้ก็มันจะทำให้หอม พอเดือดแล้วเราก็เริ่มใส่มะเขือเทศไปก่อน มันจะแกงนานหน่อยไอ้ผักนี้ใบมันใบของเขาค่อนข้างแข็งอะค่ะเราจะใช้เวลาในการแกงนานหน่อย เป็นกับข้าวทางเหนือนะคะวันนี้ <laughs> พอสุกพอสุกใกล้ปรุงเราก็ใส่ใบผักชีไปได้นะคะเพิ่ม สีสันและเพิ่มความหอมให้เขา ไม่มีอะไรยากอะค่ะ ง่ายๆแป๊บเดียวได้กินละ เนี่ยเราจะใช้เวลาแกง สักพักหนึ่ง รอให้ใบเขาเปื่อยหน่อยแล้วก็เป็นอันว่าสุกนะคะ